เอาไปคัดอยู่บนต้นลงมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่มาเที่ยวสวนเลยครับ ของเรานี่ก็คือว่ารับประกันจากสวนเลยครับทุกลูกเลยที่ซื้อของเราไปสวนแม่ปรียาครับผม ขายอยู่หน้าสวนมา 5-6 ปีแล้วขายแบบนี้ครับขายตรงเลย
ครับ เรียกได้ว่าแก่ลูกไหนเก็บมาส่งให้ลูกค้านะครับ
ใช่ครับบางทีมันสุกอยู่บนต้นเลยถ้าสุกนี่เราปอกให้ทานเลย
ครับ มื้อนี้เขาก็มาเจอลูกแก่พอดีพอดีครับเขาก็จะได้ชิมได้บาทนะ
ใช่ครับเก็บ ถ้าขายนี่เราจะมีสลากติดให้ทุกลูกครับออกจากสวนเราเลย
ซึ่งรับประกันเนาะ
ซึ่งรับประกันได้เลยครับ
ซื้อไปประมาณจักมือครับได้กินแบบว่าสุกพอดีกินครับ
ทุเรียนนะ
3 ถึง 4 วัน
ถ้าตัดลงมานี่ก็ประมาณ3 วันครับ
3 วัน สวนนี้เป็นสวนแบบคุณภาพเนาะคุณภาพแต่ไม่ใช่อินทรีย์เนาะ
ครับเราขาย ครับเราขายแบบคุณภาพเลยครับ
แต่ว่า
แต่ไม่ใช่อินทรีย์
แก่จัดแก่จัด
แต่ไม่ใช่อินทรีย์เราตัดคัดแก่120บวกขึ้นครับ
รับประกัน
รับประกันทุกลูกครับ
ทุกลูก
โอ้
120บวกหมายว่า120วันขึ้นไป
ใช่ครับ
แปลว่าแก่จัดแห้งนะครับ
แก่จัดเลยครับบางครั้งสุกแบบผ่าออกมาเลย
สังเกตกินออกมาเลยนะครับกลิ่นหอม
หอมเนาะบ่เป็นกลิ่นฉุนเด้กลิ่นหอม
ครับหอมหอมหอม
มันหอมมันอ่อนเป็นตาแซ่บบ่
เงาะก็เหมือนกันครับเราเก็บลงมาขายเหมือนกันครับมีแบบบุฟเฟ่ด้วยครับ
แสดงว่าแก่ของแท้ ครับ
มีคนถามเยอะครับว่าเงาะเปิดวันไหนถึงวันไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่
อ๋อ ครับเงาะนี่ก็คือหัวละ60 บาทเด็ก40 บาทจ่ายเงินแล้วก็เข้าไปทานได้เลยครับ
สิอยู่มัดมือก็ได้เนาะ
ใช่ครับอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> เอาที่หลัก60 บาทเอาให้คุ้มเลยเนาะ
ครับเอาให้คุ้มเลยแต่ทุเรียนไม่มี
โอ้ยอันนี้แบบนี่แบบแก่จัดเลยนะเนี่ยอันนี้คือกรณีกินหน้าสวนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เหลือลูกเดียวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องมาเด้อมามื้อหลังเด้อครับ <laughs> คือเพิ่นสิค่อยๆเก็บต่อมื้อนี่ประมาณจักลูกครับที่เพิ่
จ้ามือนี้เหลือลูกเดียว
ประมาณ 40
นที่เฝ้ารอได้อะ
40 50
40-50 ลูกแค่นั้นนะครับ
ครับลูกค้าเขามาซื้ออยู่หน้าสวนแล้วเขาชื่นชอบเขาไปแล้วนะ
ครับ
กลับมาย้อนกลับมาซื้อของเราอีกเขาได้ชิมรสชาติของเรามันเป็นอย่างเงี้ย เนื้อแห้ง
ครับ
ไม่มีกลิ่นฉุนละมุนลิ้นตามที่เขาแบบของแท้เลยจากสวนเนี่ย
ตาม GI เลยตาม GI ที่ระบุไว้ว่า
ตาม GI ใช่
เนื้อเนียนละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนนะครับ
ราคาก็มาตรฐานตามที่กลุ่มซันตลมแปลงใหญ่เขาลงไว้ครับ160 ถึง250
อ๋อ
บาทตามทุกสวนเขาจะขายมา
ครับ มาตรฐานตามเขาเรียกว่ากลุ่มเนาะกลุ่มที่ตกลงกันว่าเราจะขายราคาเท่านี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับถ้าต่ำกว่านี้นะลูกค้าก็พิจารณาเอาครับว่าเราก็เน้นคุณภาพเนาะชื่อเสียงผลผลิตบ้านเรา
ครับ ครับ
จะออกเยอะประมาณหลังวันที่ 20เป็นต้นไป
หลังวันที่10เป็นต้นไปจะออกเยอะนะครับ
20 นี่ลงเยอะเลย
พี่น้องสามารถเข้าไปซื้อนะครับได้ในเพจ
ครับ
สวน เงาะสวนทุเรียนแม่ปรียานะครับ
สวนเงาะ แม่ปรียา
สวนเงาะสวนทุเรียนแม่ปรียา อันนั้นคือเพจนะครับ ชื่อเพจเพิ่นนะครับ โอ้ นี่พี่น้อง เอามาแล้วสามพูครับ แจ่มๆ เลยอ่ะ โอ้ แบบ
เพจตามนี้ครับ
เพจตามนี้นะครับ พี่น้องเข้าไปตามนี้ ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่นี่เพิ่นจะเก็บตามคิว แล้วก็ถ้าบ่แก่เพิ่นบ่เก็บบ่ส่งให้นะครับ พี่น้อง อ้าว ตามนี้ครับพี่น้อง
เพจตาม
อ้าว เดี๋ยวเข้ามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง เนื้อแห้งดีเนาะ เนื้อแห้งดี เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เป็นธรรมเนียมครับ มาฮอดสวนก็ต้องชิมครับ ถ้าพี่น้องทางอุบลทางบ่าวนิวนะครับ มาหลายช่องครับ มาซอยกันถ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือไอ้ทุเรียนสุก ชิมแล้วบ่ โอ้ย ชิมก่อน
หวาน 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 หวานละมุนแฮง หวานละมุน เนื้อเนียน ครับ แล้วก็มีความมัน
มันเนาะ มันเขาเอิ้นว่ามันมันแบบครีมมี่อ่ะ
แม่นครับ โอ้ แซ่บอีหลีเด้
แซ่บ เป็นยังไงครับ เป็นยังไง
เมื่อก็รู้ค่ะ
โอ้
มันสุกค่ะ
สุดยอดพี่น้อง
สวนนี่แซ่บแฮง แม่นครับ
รับประกันเลย เพิ่นรับประกันเลย
อ๋อ
รับประกันค่ะ
สวนนี้แซ่บอีหลี หวานมัน แหม สวนทุเรียน
ครีมมี่ เขาเอิ้นว่ามันละมุน ละมุนลิ้นนะฮะ
ของคือเรา
สุดยอด
เพราะว่าเราคัดตัดลงมา
เอาครับ นี่คือของแท้ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดอยากได้ เข้าไปที่เพจนะครับ สวนเงาะสวนทุเรียนแม่ปรียานะครับ รับรองพี่น้องได้กินของแซ่บแล้วก็เพิ่นรับประกันนำนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ